ยบดราม่ามุเจ้าขานะคะคุณนามอดีตภรรยาของอ่าคุณซองดูฮีมุเจ้าขาเพิ่นเว้าได้ดีดีนะฮะเว้าดีอีหลีมุเจ้าขานะฮะยอมรับอันสุดท้ายก็เออได้ยิ้มนำมุเจ้านะฮะเรามาสยบดราม่าเนาะอืมต่างคน ผู้มักผู้บ่มักนั่นล่ะหลังจากรถแห่อ่าซองดูฮีนะคะไป ร่วมกันกับโตเกียวมิวสิกมุเจ้าขาโตเกียวมิวสิกก็ได้ไปร่วมกับอ่ารถแห่ซองดูฮีก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะฮะเกิดกระแสดราม่าประเด็นกันเมื่อวานนี้มุเจ้าขาเนาะอ่ามื้อนี้นะฮะคุณน้ำเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะมุเจ้าขาเรื่องนี้มาสยบดราม่าว่าสันเถาะนะเพิ่นเว้าว่าจังไดอยากฟังบ่มุเจ้าขานะฮะอ่ะเดี๋ยวสมหญิงสิมาเว้าสู่ฟังเพิ่นเว้าจังซี่มุเจ้าขา เขาด่ามารถแห่ซองดูฮีบ่จ้า เห็นเว้ากันมาฮอดหู โดยส่วนโตแล้วนะฮะอดีตคืออดีต ทุกคนปรับปรุงแก้ไขได้ ไม่เคยคิดอยากให้พ่อของลูกล่มจม มีแต่อยากให้มีงาน จะได้มีงานส่งลูกทั้งสองคน แต่ด้วยเมียมันผ้ามันมันก็เลยถืกด่าบ่เศร้า จังใดก็ให้โอกาสพ่อซองมีงานเยอะๆนะคะเห็นบ่บุเจ้าขานะส่วนตัวน้ำแค่ดูและให้กำลังใจห่างๆ ในฐานะแม่ของลูกเท่านั้น เมื่อใดข่อยแต่งงานใหม่ ข่อยกะสิจ้างรถแห่ ซองดูฮีนั่นละว่าสั่นมุเจ้าขา <laughs> แล้วก็ใส่อีโมจิยิ้มยิบตามุเจ้าขาเนาะอันสุดท้ายนี่ละอันสุดท้ายนี่ถือใจนะมุเจ้าขาอืม มื้อใดข่อยแต่งงานใหม่ข่อยก็สิจ้างรถแห่ซองดูฮีนั่นละว่าซั่น <laughs> นะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดถือใจกดหัวใจกดขำนะฮะแซ่กันรัวๆเลยผู้เจ้าเอ้ยนะฮะนะโอ้พูดได้ดีเว้าได้ดีผู้เจ้าขานะฮะถือใจนะนั่นล่ะบ่มีผู้ใดดอกค่ะอดีตก็ให้ปล่อยมันผ่านไปทุกคนก็อยากให้อ่าอีกฝ่ายมีเงินมีทองพอสิได้ส่งเสียลูกเลี้ยงลูกซอยกันมุเจ้าขาอันใดมันผิดพลาดไปกันแล้วกะปล่อยไปนะฮะทุกคนมีอดีตผิดพลาดกันนะฮะผู้ใดบ่ผิดพลาดก็บ่เป็นหยังสำหรับคนที่ผิดพลาดแล้วก็ต้องเข้าใจในจุดจุดนี้มุเจ้าขานะฮะอ่าฝากไว้นะมุเจ้าขาเนาะเฮามาเสียโตเกียวมิวสิกดีกว่านะฮะให้โตเกียวมิวสิกมีงานเยอะๆรัวๆนะนะมุเจ้าขา เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกจับมือกันให้แน่นเหมือนบอสโนตเพิ่นบอกมุเจ้า